Hello, it's nice to see you again. Welcome to my English class. เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ นะคะ กับคุณ Kru Rath นะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของ Read the Story ในหนังสือ Say Hello ไปแล้วนะคะ Today วันนี้ we are reading the story again เราก็จะมีเรื่องให้เด็กๆอ่านอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาที่เด็กๆอ่านแล้วจะต้องมีการตอบคำถามด้วยนะคะ ว่าเด็กๆสามารถจับใจความจากเรื่องที่อ่านได้หรือเปล่านะคะ โอเค open your book page sixty-one หน้าที่เท่าไหร่คะ sixty-one หน้าที่ หกสิบเอ็ด เลยนะคะ โอเค look at the picture ดูที่รูปภาพก่อนลูกนะคะ ว่าในรูปภาพของเราเนี่ย เราเห็นไหมว่ามีใครอยู่ในรูปภาพอ่า look at the picture. What is the boy doing? เด็กผู้ชายกำลังทำอะไร And what is it? แล้วก็มีตัวอะไรหนึ่งตัวที่กำลังไล่ไล่เด็กผู้ชายคนนั้นอยู่เห็นไหมคะ โอเค เรื่องนี้ใครเป็นคนเล่าดูจากบรรทัดบนสุดเลย วินัย aunt tell a story to children จำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยจะมีเด็กๆไปเที่ยวฟาร์มของอคุณน้าหรือว่าคุณอาของวินัยนะคะ แล้วคุณน้าคุณอาของวินัยก็พาเที่ยวชมในฟาร์มของคุณน้าใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่าก็มีสัตว์อยู่เยอะแยะเลย วันนี้คุณน้าก็เลยมีเรื่องเล่าว่ามาดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ โอเค read the story อ่านเรื่องแล้วดูนะคะว่าจะตอบคำถามว่ายังไง โอเค One day a boy Tommy come to the farm. He chased the chick. Cluck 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 they went. He chased the sheep. Blah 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 they went. He chased the horse. Neigh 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 they went. Then the ostrich chased Tommy. It chased him around the farm and boomed out. Boo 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 went the ostrich. Help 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 went Tommy. อ่าเรื่องนี้แปลว่ายังไงเอ่ย ดูตามเลยนะคะ One day ก็มีอยู่วันหนึ่ง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทอมมี่นะคะ come to the farm เออ sorry came to the farm นะคะอันนี้เป็นเรื่องเล่าเล่าเป็นอดีตใช้กริยาช่องที่สองนะคะลูก มาที่ฟาร์มแห่งนี้ เขาก็ he chased the chick วิ่งไล่ตัวอะไรก่อน the chick จำได้ไหม the chick คือลูกไก่ ลูกไก่ก็วิ่งหนี วิ่งหนีไปนะคะ พอต่อมาเขาก็ไป chase the sheep chase the sheep ก็คือไปวิ่งไล่ตัวอะไรอีกลูก ไปวิ่งไล่แกะใช่ไหมคะ ปรากฏว่า แกะก็วิ่งหนีไป ต่อมาเขาก็ chase the horse he chased the horse ก็ไปวิ่งไล่ตัวอะไรอีกคะ ม้าใช่ไหมม้าร้อง neigh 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 เนี่ยในภาษาอังกฤษนะม้าร้อง neigh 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 แต่ว่าภาษาไทยม้าร้องอะไรนะคะลูก ไม่ใช่ neigh neigh เนาะอ่ะโอเค ต่อมาม้าก็วิ่งหนีไปนะคะ จากนั้นปรากฏว่ามี an old ostrich เห็นตัว ostrich หรือยัง ostrich คือนกกระจอกเทศนั่นเอง ปรากฏว่านกกระจอกเทศเนี่ยนะคะ it chased him around เป็นตัวที่วิ่งไล่วินัยนะ ไม่ใช่วินัยวิ่งไล่นกกระจอกเทศนะคะ ปรากฏว่าเขาก็เป็นไงวินัยก็วิ่งหนีแล้วก็ร้องให้คนช่วยโอ้ยไม่ใช่วินัย sorry ทอมมี่ <laughs> อ่ะทอมมี่นะคะ Kru Rath งงแล้วบอกว่าอ่าทอมมี่ก็โดนนกกระจอกเทศนี่เป็นไงลูกวิ่งไล่ใช่ไหมทอมมี่ก็วิ่งหนีไปรอบๆนะคะ แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือว่า help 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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ โอเค คราวนี้เราในข้อ B เด็กๆทำไปพร้อมกันเลยนะคะ Look at the uh, say true or false ดูนะคะว่าอันนี้ในข้อ B look at B ดูข้อ B เลยเขาบอกว่าถ้ามันตรงตามเรื่องนี้ให้เด็กๆเช็ค true ให้เขียนเครื่องหมาย tick ถ้ามัน true แต่ถ้าเกิดมัน false ก็คือไม่ถูกต้องตามเรื่องที่เราที่ฟัง Kru Rath อ่านมาเนี่ยนะคะ ให้หนู write cross ก็คือเขียนเครื่องหมายกากบาทนั่นเอง โอเค ดูข้อที่หนึ่งเลย Tommy tells a story Tommy tell a story เขาบอกว่าไง Tommy เป็นคนเล่าเรื่องนี้ ใช่ไหมคะ ถูกหรือผิดลูก True or false ใครเป็นคนเล่าเรื่องนี้ บรรทัดแรกสุดเลยเขาบอกว่าไง วินัย aren't tell a story นั่นหมายความว่าข้อหนึ่งเป็นไง false ใช่ไหมคะ ให้หนูเขียนเครื่องหมายกากบาทลงไปเลยในข้อที่หนึ่งนะคะ โอเค มาดูข้อที่สอง Let's see number two Tom chased the dog Tom Tommy chased the dog Tommy chase ก็คือวิ่งไล่ the dog ในเรื่องเมื่อกี้มีวิ่งไล่ the dog ไหม เขาไล่อะไรบ้างจำได้ไหมคะ เขา chase the sheep chase the sheep and chase the horse ฉะนั้น no dog ไม่มีนะคะ ไม่มีฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นไงลูก false เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เขียนเครื่องหมายผิดนะคะ ข้อสองก็ผิดเหมือนกัน ไม่ตรงตามเรื่องที่เราอ่านนะคะลูก อ่ะ ข้อสาม The sheep bleats baa baa เขาบอกว่า sheep ก็คือแกะใช่ไหมลูก แกะมันร้องว่า baa baa ใช่ไหม ดูสิเราก็ไปดูประโยคที่เขาพูดถึงแกะสิคะลูก He chased sheep บ้าบาแสดงว่าถูกต้องไหมคะ ถูกนะคะ ฉะนั้นข้อ สาม true ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในข้อที่ สาม นะคะ โอเค ข้อที่ สี่ ลูก The chick cluck ดูซิ the chick the chick พูดถึง the chick เราก็ไปดูตรง the chick ลูก the chick เนี่ย มันร้องว่าไง cluck cluck ป่ะ ใช่ไหมเราก็ไปดูซิ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องใช่ไหม เราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในข้อที่ สี่ นะคะ ลูก number four ก็ true โอเค and the last one number five ข้อที่ ห้า แล้ว Tommy chased the ostrich. Tommy chased the ostrich เขาถามว่า Tommy เนี่ย chase ก็คือวิ่งไล่หรือว่าวิ่งกวดไอ้เจ้า ostrich ใช่ไหมใช่นกกระจอกเทศไหม ใช่ไหมคะ ตามเรื่องใช่หรือเปล่า True or false เรื่องนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าประโยคสุดท้ายเนี่ย เจ้านกกระจอกเทศเนี่ยแหละเป็นตัวที่ chase ทอมมี่แล้วทอมมี่ก็ร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อ ห้า ตอบว่าไงลูก ข้อ ห้า มัน false นะคะ โอเค ห้า ข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมาย true เขียนเครื่องหมายถูก ถ้าหากว่ามันตรงตามเรื่อง และเขียนเครื่องหมายผิด ถ้าหากว่ามันไม่ตรงตามเรื่องที่เราอ่านนะคะ Read the story อันนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านนะคะ ลูกแล้วก็จับใจความแล้วก็ลองตอบด้วยตัวเองซินะคะ โอเค การบ้านเนี่ยครูจะบอกว่าการบ้านของเราเป็นหน้านี้แหละ ให้เด็กๆไปคัดลายมือหน้านี้ลงสมุดนะคะ คัดลายมือแปลว่าเขียนให้สวยๆนะคะ ลูก เขียนตั้งแต่ข้อ A read the story วินัย aunt tell a story to children เนี่ยนะคะ แล้วก็ย่อหน้าเลยนะคะ one day จนถึงจบที่ทอมมี่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้สวยงาม ดูเวลาที่คัดลายมือต้องดูอะไรด้วย ดูว่าเขาขึ้นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตรงไหนนะคะ เครื่องหมายอยู่ตรงไหนนะคะ เว้นวรรคให้สวยด้วยนะคะ โอเค let's see the next page วันนี้มีอีกหนึ่งหน้านะคะลูก Look at the book page sixty-two เรามาดูที่หน้า หกสิบสอง กัน What am I หน้านี้จะให้เด็กๆดูว่ามี animal เยอะแยะเลย แต่จะให้เด็กๆดูว่าเขาพูดถึงสัตว์ตัวไหน เหมือนเราเล่นเกมทายคำศัพท์อะลูกเป็น riddle นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยเขาบอกว่าไง I have two wings ฉันมี two wings wing ก็คือปีกลูก I can swim. My baby is a duckling. เขาบอกว่าไงลูก มีสองปีก ว่ายน้ำก็ได้ My baby is duckling ตัวอะไรคะ A B or C ข้อไหนเอ่ย ตอบได้ไหม ข้ออะไรคะคำตอบคือ the answer is C ตอบข้อ C ก็คือ a duck นั่นเอง เพราะเขาบอกว่าไง มีสองปีกว่ายน้ำได้ แล้วลูกของมันก็เรียกว่า duckling นะคะ a duck so โอเค number two ดูข้อ สอง ต่อเลย เขาพูดว่าไง I have four legs มีอะไรลูก four legs สี่ขา I eat grass กินอะไรคะ กินหญ้า I can run fast ฉันเนี่ย run fast ก็คือวิ่งเร็วด้วย What am I ฉันคือตัวอะไร ตอบได้หรือยังเอ่ยคำตอบคือ ข้อ ข้ออะไรคะลูก ข้อ B a horse นั่นเองนะคะ โอเค see the next ดูข้อที่ สาม เลยนะคะ ว่าพูดถึง animal อะไรบอกว่า I am fat fat คืออะไร อ้วนใช่ไหม I am fat. I like to eat and sleep ฉันเนี่ยชอบ eat ชอบทำอะไร ชอบกินแล้วก็ sleep ชอบนอน My baby is a piglet ลูกของฉันเรียกว่า piglet ตอบได้หรือยัง What am I ฉันคือตัวอะไร คำตอบก็คือ ข้อ A a pig นั่นเองนะคะ และ the last one ข้อสุดท้าย number four เขาบอกว่าไง I am big big คืออะไร ใหญ่ I have four legs มีสี่ขา You drink my milk drink my milk ก็คือคุณเนี่ยดื่มนมของฉันนะคะ ตัวอะไรเอ่ย What am I ฉันคือตัวอะไร ดูซิ A หรือเปล่า B หรือเปล่า C ขาเหมือนกันนะคำตอบคือข้อ C นะคะก็คือ a cow นั่นเอง เพราะว่าเราเนี่ยดื่มนมวัวนะคะลูกนะโอเค What am I เป็นการทายคำศัพท์สนุกๆนะคะ ลูกให้เด็กๆ ทบทวนคำศัพท์ บทนี้เรา going to the farm เราไปเที่ยวสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์ ไปเที่ยวฟาร์ม <laughs> พูดผิด ถ้าสวนสัตว์ต้องเป็น zoo animal อันนี้เป็น farm animal ลูกนะคะ เราไปเที่ยวฟาร์มมาแล้ว เรารู้จักสัตว์ชนิดต่างๆแล้วนะคะ โอเค It's all for today วันนี้มีแค่นี้ Don't forget to do your homework อย่าลืมทำการบ้าน การบ้านหน้าที่เท่าไหร่ การบ้านให้คัดลายมือหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะ Handwriting page sixty-one นะคะ ให้คัดลายมือลงในสมุดให้สวยเลยนะคะ แล้วก็มาส่งกันวันศุกร์นะคะ โอเค bye bye see you later แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ